Yamaha อาร์ วัน นะครับ คันนี้ wrap สติกเกอร์ R วัน เอ็ม นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด วิ่ง สองหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ ของแต่งจัดเต็มเต็มลำเลย เดี๋ยวมาดูอย่างแรกนะครับ ท่อ Akrapovic ทรง Akrapovic จี พี นะครับ อ่า ก็ได้ยางเป็นสายฟ้านะครับถมมาด้านนี้นิดนึง ได้เป็นโซ่ อาร์ เค นะครับ แหมหมุดทอง แล้วก็ที่บังโซ่คาร์บอนนะครับ ตรงนี้มี Spoon มาให้เรียบร้อยแล้ว Spoon Evotech นะครับ ถมมาด้านบนนิดนึง ตรงนี้บังโคลนเป็นคาร์บอนนะครับ แล้วก็ Undertail ส่วน Undertail จะเป็นส่วนนี้นะครับ ด้านบนเป็นคาร์บอนหมด อ่า แล้วก็ท้ายสั้น ดี เอ็น เอ นะครับ ของแต่งเยอะมากนะครับคันนี้ ถบมานิดนึงนะครับ พักเท้าได้เป็น อาร์ เอส วี นะครับ สองฝั่งเลยสวยๆ แล้วก็ครอบเฟรมตรงนี้เป็นคาร์บอนนะครับ ด้านบนกันรอยถังน้ำมันคาร์บอนนะครับ เป็นของ อาร์ พี เอ็ม ถบมาด้านข้างนิดนึงนะครับ มีการล้มกลางซ้ายขวานะครับ แล้วก็กันแข้งเครื่องมีมาให้เรียบร้อยแล้ว โอเค ถบมาด้านบนหน่อยนิดนึงนะครับ ตรงนี้การเบรกเป็นของ Lightech นะครับ แล้วก็ปั๊ม Brembo ปั๊ม Brembo เป็นของอันนี้เป็นรหัส สิบเก้า อาร์ เอส ซี นะครับ อ่า แล้วก็การ์ดหม้อน้ำดูการ์ดหม้อน้ำนิดนึงครับ มีการ์ดหม้อน้ำมีให้เรียบร้อยแล้วครับ ของ Evotech นะครับ สวยงามไล่มาด้านบนนิดนึง ชิวหน้าดำ Zero Gravity นะครับ แล้วก็ที่อุดกระจก Lightech มาฝั่งด้านนี้นึงนะครับ มือคลัตช์ มือคลัตช์เป็นของ ที ดับเบิลยู เอ็ม สิบเก้า อาร์ เอส ซี เหมือนกันนะครับ มีมาให้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้มีนิดนึงนะครับ การ์ดไฟหน้า แล้วก็คันนี้ไล่น็อตไทเทเนียมมาเกือบทั้งคันนะครับ รถสวยงามมาก อ่า เดี๋ยวมาดูเลขไมล์นิดนึงนะครับ รถสวยจริงๆ ของแน่นๆเลยครับ เลขไมล์ สองหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบสาม กิโลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับของแต่งล้นๆแบบนี้แล้วครับ เราขายเพียงแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ได้ทุกสิ่งทุกอย่างในรถไปเลย สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ